ช่วงวัยกำลังลื้อของจ้ะ ลื้อไปหมดเลยจ้ะ ลื้อของ เอาจ้ะ วอร์มร่างกายก่อนออกกำลังกาย ลูกก็ยังไม่นอนนะคะเลี้ยงลูกควบคู่กันไปจ้ะ ไปจ้ะ ไป มาออกไปด้วยกันนะคะ เบาๆค่ะ cardio เบาๆ สนุกสนุกนะคะ ทำได้ทุกที่นะคะ ขยับร่างกายก็ถือว่าออกกำลังกายแล้วนะคะเนาะ นะคะ เดี๋ยวไปข้างค่ะ เนี่ยไปข้างจ้ะ สลัดไขมันต้นขากันจ้ะ สองสาวเรียนอยู่ตรงนู้นจ้ะ ลิลลี่ยังไม่นอนจ้ะ ไปจ้ะ ไปข้างหลังนะคะเนาะ ประยัดไปข้างหลังค่ะ สลับไปมานะคะเนาะ ถ้าไม่ยากจนเกินไปเลยจ้ะ เบาๆนะคะเนาะ 5 นาที 6 นาทีก็หอบจ้ะ ทำต่อเนื่องเลยนะคะเนาะ ทำด้วยไหม อะไรล่ะ อ๋อ ดิ้งดองดิ้งดองเหรอคะลูก อยากทำด้วยใช่ไหมคะ
ไม่จำยัง
อยากทำด้วยเหรอคะ ดัมเบล โอเค ดัมเบลอยากทำด้วย
ไม่จำด้วย
เอามา มาเนาะ มาทำด้วย โอเค ไม่ทำ ง่วงแล้วค่ะ ดัมเบล ได้เวลานอนแล้ว เหรอคะ นี่ไม่นอนเหรอคะ ไม่ พี่ก็ไม่อยากให้น้องนอนจ้ะ พี่ก็อยากเล่นกับน้อง แต่น้องก็ ท่าทางเหมือนจะง่วงแล้วนะ น้องก็อยากนอนแล้ว เหรอคะ มา เดี๋ยวแม่ช่วยมาเนี่ย
เอาออกไม่ได้
นั่นไงกระเป๋าสีชมพูใช่ไหมคะ เอามาโชว์เขาหน่อยเร็วกระเป๋าสีชมพูอ่ะ ใครให้มาใครซื้อให้
ไม่ใช่ไข่ยา
เหรอคะ แม่ลูกอ่อนนะคะขยับร่างกายเลี้ยงลูกไปด้วยจ้ะ เขาลื่นลงหน้าหนูอะ
มา
พอดมาหรือเปล่า พอดมา
นี่ยามา
ไปแล้ว
ยังไม่มาหรอก
ไม่มาหรอคะลูก ขยับร่างกายไปด้วยจ้ะ กล่อมลูกนอนไปด้วยนะคะได้เวลานอนแล้วจากดัมเบลส่วนตัวไม่เก่า
คุณแม่มาอีกแล้วเหรอ
เหรอคะลูก โยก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 ซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวา
เรียนนั่นนี่
เสียงลูกดีดปิโนจ้ะ น้องลิลลี่นั่งทับปิโนน้องลียา ง่วงแล้วเหรอคะ ง่วงแล้วเหรอคะ ง่วงอยากเอ้ยได้หน่อยนิ่ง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 หน่อยหน่อยนิ่งหน่อย